วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา พลตรีชัยนครกิจคณะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า มอบหมายให้พันเอกอัครสิทธิ์ ปกิรตา รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เป็นประธานในการฝึกซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอพยพประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสา ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบักดาย และสถานีตำรวจภูธรอำเภอพนมดงรัก ในการนี้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ได้กำหนดการดำเนินการฝึกซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอพยพประชาชน ในรูปแบบ Commander Post Exercise เพื่อให้ทุกส่วนเข้าใจการปฏิบัติทางทหารที่ถูกต้อง และไม่เป็นการขัดขวางต่อการปฏิบัติทางทหารเมื่อเกิดสถานการณ์สงคราม ตลอดจนการฟื้นฟูความเสียหายภายหลังเหตุการณ์สงบ ให้สามารถปฏิบัติงานได้จริงเมื่อเกิดสถานการณ์ ณ โรงเรียนบ้านรุนตำบลบักดาย อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ โดยในช่วงเช้าจะเป็นการแนะนำการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน พร้อมหุ่นปฏิบัติ โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน เป็นผู้ให้ความรู้ และในช่วงสายจะเป็นการฝึกซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอพยพประชาชน แบบปฏิบัติจริง และอย่างด้วยความร่วมมือจากภาคประชาชน ผู้ปกครอง คณะครูอาจารย์ นักเรียน หน่วยทหารพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ นักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนพนมดงรัก นักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนบ้านรุน และเมื่อจบการฝึกซักซ้อม ทุกส่วนมีความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง และปลอดภัยเมื่อเกิดสถานการณ์จริง โดยมีผู้เข้าร่วมฝึกซักซ้อมทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นาย